ถือว่ามาป้ามาดงบ่มีอาหารนั่นได้ซำนี้นะ สุดยอดเลยนะทุกคนนะ สดๆ ทุก ป๋อ น้ำมันบีทุกคนนี่เหาะ อื้อหือ สบายดีทุกคนนะ สบายดีเบิดสุขุสุขทุกคน อยู่สองหมออาวันอีกเหมือนเดิมทุกคน มื้อนี้นะ มื้อนี้อาวันมาป่านะทุกคนนะ มาป่าแต่บ่ได้มาอะไรเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ย มื้อนี้นะ แตะก่อนนะ ตอนเช้านะลมตื้อๆ นะ บัดนี้แหละ มันสิเหงาๆ แล้วก็ลมค่อยๆ นะ มื้อเช้านี่แฮงเลยนะ และอาวันก็ใส่เสื้อเหลืองมาทุกคนนะ จอบนกนี่บ่ได้เลยทุกคน เพราะว่าอาวันเข้าไปจอบเวลามันฮ้องนะ มันเห็นอาวันแล้วไป ป๊า เต้านกนะก็ดี นกน้อยนะ บ่ได้ยิงเลยมื้อนี้นะ มันเฮ็ดคักอีหลีทุกคนนะ ไป มื้อนี้อาวันเลาะห้วยขึ้นมานะ อาวันยิงงูตัวหนึ่ง อาวันกระทุน อาวันยืดใส่ มันอยู่น้ำประมาณจัก 2 นิ้วนี่แหละนะทุกคนนะ อาวันยิง พอดียิงลอดๆ ได้นิดหนึ่ง ถือเสหัวมัน เอาล้าวเอาล้าว อาวันจับขึ้นมา ได้เสยทุกคนนะ นี่อาวันสิไปทางไผเดี๋ยวจี้กินนะทุกคนมื้อนี้นะ แล้วมันบ่ได้ตัวหยังนะ ได้ตัวงูนะ งูยาเตอร์ทุกคนนะ โดนๆ เทื่อนะ <laughs> ไป มื้อนี้ว่าบ่ได้นอนอีกมื้อนี้นะ โอ้ย อาวันก็บ่ถือกระลับขึ้นมานะ บัดนี้ไปเห็นน้องกระแตกินหมันเนาะบัดนี้ โอ้ ถืออาวันใส่ อาวันใส่แล้ว อาวันบ่ได้ถือคืนว่ะ โอ้ย ทุกคน อ่ะ ไปเฮ็ดอาหารของเฮานะ มื้อนี้มันเที่ยงนี่ 1 2 โมงเลยทุกคน มื้อนี้โดนๆ เทื่อทุกคนนะ ได้กินงู บรรยากาศหม่องนี้แหละทุกคน นี่เด้ทุกคนนี่ นี่เด้นี่ ค่อยตีนค่อยตีนอยู่นะทุกคน จี้กินในมารยานะ พอได้ปั้นทุนมื้อนี้นะ มาปั๊บโลดนะทุกคนนะ ปั๊บก็แบบว่ามันเหงา มันหนาวนะ อันนี้มันแดดได้นิดหนึ่งเลย แต่ก่อนว่าสิไปเพิกป่าวะ ไปเพิกป่า มื้อนี้เพิกแล้วมันเหงา มันบ่เห็นป่า มันบ่ขึ้น ก็เลยเลาะจนจักสิว่าแนวใดเลย ขึ้นพัก ขึ้นไฮ่ลงไฮ่ก็เห็นแต่มองกระแตกินมันเนาะทุกคน อาวันมีเป้าหมายแหละ เทื่อหน้านี่อาวันจะถือกระลับขึ้นมาใส่อยู่ไฮ่ตัวนี้ แล้วก็ขึ้นไปไฮ่ตัวเทิงพุ้นนะทุกคน ขึ้นไปหาใส่แถวพุ้นแหละ มื้อเทื่อหน้านี่ ใส่กระลับแล้วก็นอนค้างแล้วบัดนี้ได้ สองมื้อสองยามนี่ แต่เบิ่งมื้ออื่นทุกคน มื้อนี้นะ โอ้ ถามทีมงานแล้วว่า บ่ได้ทีมงานนะก็มีแต่เยอะลงเตะบานนะทุกคน อะไรวะเอาวันวะไป เอาไผ่ก็ทุกคน นี่กองไผ่สีดังอยู่นี่นะ ลูกทีมห้อยทุกคนนะกองไฟของอาวัน ดำซิ ฮะ มาปลามานี่ปิ้งตัวเล็กตัวดีกินทุกคนนะ โดนกินเธอทุกคนนะ ถือว่างูตัวนี้ก็ เป็นงูที่ว่าอาวันกระสอบนะโซนลายอาวันจะโค้นะงูแบบนี้นะ มันจะแสบนะแบบว่าซีนมันลายนะงูตัวนี้นะ งูยาเตอร์เนี่ยซีนมันลายนะ งูยาเตอร์หรือว่างูเริ่มอ้อเนี่ยทุกคนปะ แต่มันนี่นะปิ้งนะ ทีมงานเราไปหาพักนะทุกคนนะ น่าจะได้อยู่ประจักนะ เพิ่นไปน่าจะได้พักประจักนะ ถืออะไรมาเนาะ ในใช้พักนะ พักนะ เอ๊ะ มันนี่เพิ่นบ่หาพักทุกคนในขณะที่รอท้าปิ้งหมูซุกนะทุกคนนะ วันจะมาหาเลาะหากระปูนะฮะทุกคน หากระปูไปแก้มได้จักน้อยนะทุกคน อะไร เครียดนะทุกคน บ่มีนะทุกคนตัวนี้นะ ตัวนี้มีบ่เนาะ ได้แล้วทุกคนนี่ ตัวกระปูนะฮะกินกับแจ่วทุกคนแจ่วมะเกาะนะ นี่ไงทุกคนได้แล้วตัวหนึ่ง มีแต่กระปูน้อยนะทุกคนนะนี่ ดีกินกับแจ่วเลย มาเยอะเลยทุกคนนะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8หวานชิจามทุกคน ปอน้ำมันบีทุกคนนี่เหาะ <laughs> สองสนิททุกคน ถือว่าอาหารสันเลือดเลยมื้อนี้นะได้หมูตัวหนึ่งกับกระปู2-3ตัวเนี่ยโอเคแล้วนะทุกคนนะพอดีปั้นเขาจำ จำแจว
แซ่บ
แซ่บๆกินอยู่ปลาอยู่ดงทุกคน หายากเลยได้นี่ จามกระปูทุกคน
นี่ นี่
หาเจ้าล่ะ เดี๋ยวแห้ง
นี่เจียวมะกอก
มันห้อนมันแห้งเลยเด้
นี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง มาเด้อมาเด้อ โอ้เป็นงูเว้ย มันนะ จามปูอีกนี่ เป็นแสบละ กินควันพร้อมนี่
น้ำแจ่วเพื่อ
มามากินข้าวปลาน้ำกันเด้อ
แซ่บ แจ่วร้อนทุกคน
เจียวคือเก้าฮะแหละ
ทุกคนงูสดๆทุกคน
ครับ
อืม
โลกคนมาผมน้องเลย ไม่ใช่เขามาส่วนหนึ่งเรา
มันเหม็นคาราบอล คาลัม มันก็มีมะคาลัม เขาอยากได้อาบน้ำเย่
บ้าคนน้ำมา
แบบมันสอยมาไม่มั้ง <laughs> สอย ลากหนึ่ง
หมดรุดแล้ว
อยู่นี่ ครับ แต่จะมีก็คักมันดีคัก นี่แหละตับ ตัวแม่มันง่ายอ่ะ ตัวแม่มันง่ายอ่ะ ตัวฮกบ่ง่าย
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ตัวแม่ซ้ำน้ำพาน้ำเค็มมาแล้วตัวแม่
แม่
ม่วง ง่ายแล้วตัวแม่มันอะไร เดี๋ยวข้าไปตอบ
อ่า
มันบ่
ฮอต
แต่มะเกาะ
จะมาพื้น
เขาแบกอยู่ให้ไปสูง หลาย
อยู่ห้องฮะ
แค่นี้ก็มี มันบ่ชุกบ่ทีอันนี้ มันบ่ชุกบ่
เย็นอยู่อาบแต่น้ำบ่
ลงยามนะ
อืม